ข่าวดึกทุกคน หลายคนยกให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นหมอลำเจ้าแม่แฟชั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าแต่ละลุคแต่ละวันที่น้องปรากฏตัว คือกำไรของคนดูด้านหน้าเวที และ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาวสะพรั่งแล้วนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง หรือว่าเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยก็สร้างสีสันครับทุกคนให้กับประชาชนคนไทยนะครับ และหนึ่งสิ่งเลยครับทุกคนที่มองข้ามไม่ได้เลยกับการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวในแต่ละครั้งในแต่ละลุคนะครับ วันนี้อุ้มอิ้มขออนุญาตหยิบยกเอามา สาม ลุคให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้รับชมกันนะครับ ลุคแรกครับทุกคนเป็นลุคชุดสีม่วง อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ในคลิปนะครับ ลุคนี้ขอตั้งชื่อให้ว่าเป็นมาเลฟิเซนต์แล้วกันครับทุกคนเป็นชุดในการ์ตูนตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ แล้วก็สง่างามมากๆ ในแต่ละครั้งที่เขาปรากฏตัวนะครับ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาในชุดนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ เนรมิตลุคนี้นะครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนั่นก็คือพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมครับทุกคนสวยงามมากๆ แล้วก็ลุคนี้เรียกได้ว่าสะกดตาคนดูสะกดใจคนดูแบบสุดๆ นั่นเองครับทุกคน และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าน้องใส่ชุดสีไหนก็สวย ใส่ชุดสีไหนก็มีออร่าจริงๆครับ ชื่นชอบมากเลยสำหรับลุคนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเวลาที่น้องไปไปงานไหนแต่ละงานเนี่ยน้องก็จะแต่งตัวให้เกียรติงานอยู่เสมอครับทุกคนนี่คือหนึ่งสิ่งที่ศิลปินควรมีนะครับ นั่นก็คือเวลาที่น้องไปงานที่ไหน น้องจะรู้กาลเทศะในการแต่งตัวอยู่เสมอ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันดีอย่างงานล่าสุดเป็นงานโฮมกันนะครับที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษน้องก็แต่งตัวมาในชุดผ้าไหมสวยๆนะครับกระโปรงสั้นเป็นเดรสสั้นนะครับ เห็นไหมครับทุกคนทุกลุคเหมือนกับเขามีความคิดแล้วก็มีการวางแผนไว้แล้ว ต้องขอชื่นชมคนที่อยู่ใกล้ชิดน้อง อย่างเช่นพี่แองจี้ พี่หมอนอิงครับทุกคนที่เวลาที่น้องไปปรากฏตัวในลุคไหนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มีความใส่ใจอยู่เสมอในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมต่างๆ นั่นเองครับ ขอชื่นชมพี่แองจี้มากๆนะครับ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งชุดที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสชื่นชอบมากๆ ขึ้นไว้บนจอให้ทุกคนได้ดูนะครับ นั่นก็คือลุคสีเหลือง หลายคนตั้งชื่อว่าเป็นลุคดอกคูณเนาะ สวยงามมากๆเลยครับทุกคนชุดนี้น้องขึ้นโชว์เป็นผู้หญิงหัวใจอีสาน วันนั้นถ้าจะไม่ผิดเลยเป็นงานวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องนะที่น้องใส่สวมใส่ชุดนี้เป็นชุดแรก แล้วก็ปรากฏตัวในเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานต้องบอกว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ให้เกียรติคนดูมากๆครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ทำการบ้านในเรื่องของการโชว์อะไรต่างๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยลุคไม่ซ้ำจะมีชุดใหม่ ๆ เข้ามาอยู่เสมอครับทุกคนเพื่อตอบแทนแฟนคลับแฟนเพลง และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งครับทุกคนที่เรามองว่าเฮ้ยวันนี้อุ๋งอิ๋งสวยจังเลย มาในชุดสีเหลือง นี่แหละเนาะคือคือคนที่เขาให้เกียรติแฟนคลับ เป็นคนที่เขาใส่ใจคนด้านหน้าเวทีครับทุกคนแค่น้องปรากฏตัวในชุดสีเหลือง ในช่วงเวลาสั้นๆ เชื่อว่าทุกคนก็ใจฟูแล้วก็ ชื่นชมในความงามของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่คือชุดสีเหลืองที่พี่มองว่าวันนั้นอุ๋งอิ๋งสวยงามมากๆสง่างามมากๆนะครับทุกคนงามจริงๆนะฮะก็เนรมิตลุคนั้นให้กับน้องก็โดยพี่แองจี้พี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมอีกเช่นเคยนะครับและเมื่อคืนนี้โอ้โหทุกคนสวยงามมากๆกับชุดสีฟ้านะครับสวยงามมากๆจริงๆแล้วก็แต่งหน้าทำผมโดยพี่แองจี้ซึ่งเป็นชุดกระโปรงแบบราตรีสวยๆครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ้มได้มีโอกาสเห็นน้องเนี่ยได้เข้าไปขอพรพระเอกนะครับก่อนน้องจะขึ้นเวทีครับทุกคนแล้วก็ได้ดูโชว์น้องด้วยสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยที่จังหวัดนครราชสีมาครับทุกคนวันนี้ก็เลยยกให้กับน้องเลยเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันดีนะว่าหลายๆเพจหลายๆสื่อก็ได้มีการพูดในเรื่องนี้ครับอย่างเช่นคมชัดลึกเขาก็ได้มีการลงรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยประมาณว่าส่องแฟชั่นน้องอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับกับการแบบว่าแต่งตัวโชว์ในแต่ละคืนเขาก็คือ น่าจะนึกเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนี่แหละว่าเฮ้ย น้องเป็นคนที่ให้เกียรติคนดูมากๆกับการแต่งตัวกับการโชว์บนเวทีในแต่ละคืนนะครับทุกคนก็ถือว่านะได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมชุดของน้องในแต่ละคืนในแต่ละครั้งเนี่ย ถึงสวยสง่างามแบบนี้บางชุดก็จะมี เอฟ ซี แฟนคลับตัดให้นะครับอย่างบางทีก็จะเป็นพ่อนนท์แม่บีนะครับบางทีก็จะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่ออกแบบให้กับน้องหรือเป็นทางด้านแม่หน่อยที่สั่งตัดชุดสวยๆให้กับน้องครับทุกคนเป็นการคืนกำไรให้กับคนดูจริงๆอันนี้อุ้มอิ้มอุ้มอิ้มคิดแบบนั้นเลยเพราะว่าคือกำไรจริงๆเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องในทุกๆคืนในทุกๆครั้งเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงหรอกครับอุ้มอิ้มเชื่อว่านี่แหละคือกำไรของคนดูจริงๆเวลาที่น้องปรากฏตัวสวยงามสง่านะครับเราก็รู้สึกว่าใจฟูแล้วก็อยากจะดูน้องในทุกๆคืนในทุกๆวันจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ชื่นชมนะครับขอชื่นชมคนที่อยู่ใกล้ตัวด้วยอย่างพี่แองจี้เป็นช่างแต่งหน้าคู่บุญของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่เขารู้นะครับกาลเทศะต่างๆเวลาที่น้องไปงานต่างๆเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่เคยบกพร่องในเรื่องของการแต่งตัวเลยนะครับในในการไปงานในแต่ละครั้งน้องก็จะมีการแต่งตัวสวยแล้วก็เข้ากับงานสุดๆต้องบอกต้องต้องพูดแบบนี้เลยนะครับทุกคนรู้กาลเทศะแล้วก็เป็นคนนอบน้อมนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็วันนี้เอาสามชุดมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับแน่นอนครับว่าชุดนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เนาะสวยงามมากๆเลยแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆชุดครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังไม่ได้สวมใส่เพื่อเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆอย่างวันนั้นที่ปรากฏตัวในชุดสีม่วงเราแบบหุ้ยใช้ เอ ไอ ในการทำชุดหรือเปล่าหรือชุดเมื่อคืนนี้เราว่าเฮ้ย เอ ไอ หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเป็นชุดที่ทางด้าน costume ของน้องเนี่ยก็มีการรังสรรค์เนาะให้แฟนๆได้ชมกันด้านหน้าเวทีครับแล้วก็มีการเปลี่ยนด้วยนะน้องจะมีการเปลี่ยนชุดสองชุดนะทุกคนก็คือเป็นชุดที่ขึ้นมาจากไฮดรอลิกก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งชุดเป็นชุดกระโปรงสั้นเพื่อที่จะทำให้แบบว่าง่ายต่อการ entertain ต่อการจับมือคนดูต่อการรับมาลัยน้ำใจต่างๆนั่นเองครับทุกคนนี่คือความตั้งใจของน้องจริงๆนะครับก็ถือว่าโอ้โหคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแบบสุดๆนั่นเองแล้วก็รู้กาลเทศะในทุกๆงานจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับยกให้น้องนะครับเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนะครับในวงการหมอลำเลยเพราะว่าอย่างเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำชุดไหนหรือว่าสวมชุดไหนออกมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนในวงการหมอลำเนาะไปตัดชุดให้เป็นสไตล์เหมือนน้องอะไรเงี้ยครับทุกคนเพราะว่าวิมองว่าอุ๋งอิ๋งใส่ชุดไหนก็จะเป็น signature นะครับชุดนั้นเลยแล้วก็คือสื่อเนี่ยจับจ้องยูทูบเบอร์จับจ้องเวลาที่น้องปรากฏตัวในชุดไหนเนี่ยโอ้โหยูทูบเบอร์ก็ไปตีข่าวนะครับแล้วก็สื่อต่างๆก็ไปทำข่าวกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าเป็นผู้นำแฟชั่นนะสำหรับในวงการหมอลำไปเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวมชุดไหนก็สง่างามต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อก่อนมิมเคยสัมภาษณ์น้องว่าน้องชอบสีไหนน้องบอกว่าน้องชอบสีเหลืองสีแดงหลายสีมากๆแต่น้องบอกว่าชอบใส่สีเหลืองเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะทำให้ ขับผิวน้องให้ขาวขึ้นเนาะทุกคนน้องก็พูดกับอิมแบบนั้นในตอนนั้นแล้วก็ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งใส่สีม่วงก็ไม่จมใส่สีอะไรก็ไม่ตายมีออร่าหมดนะครับออร่าซูเปอร์สตาร์หมอลำจริงๆนะทุกคนวันนี้ก็นำสามลุคนี้มาฝากเพราะว่าแม่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วทุกคนแหละครับชอบลุคไหนกันบ้างตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำนะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับในส่วนของอิมก็คือชอบทุกชุดเลยแล้วรู้สึกว่าน้องมีกาลเทศะมากๆในการไปงานไปอะไรต่างๆชื่นชมนะครับแล้วก็ชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ของคนไทยก็ยังไม่ได้ดีขึ้นน้องมิมข่าวกระแสก็พยายามนำเรื่องราวที่เป็นความสุขเนาะมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเพื่อคั่นเวลาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นการแบบได้ชมความสุขกันบ้างนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ